ก่อนเกษียณไปให้ได้พลเอก ย่าโมจงเสก เป่ามนต์คอยท่านอยู่ในใจไทยทุกคน แม่ทัพมนต์แคน ชาติศาสน์กษัตริย์ต้องรักษาเปรียบเหมือนยังพระดอกนาพี่น้องเอ๋ย รักศีล ไทยยังมีดีมีแผนเด่น ไม่ให้เขมรแย่งแผ่นดิน ทหารบกเรืออากาศตำรวจของชาติก็รักแสน ทุกก้าวเดินดูชายด่านตระเวนผ่านชายดงของเขตไทยให้ยืนยงเสี่ยงภัยที่ชายแดน ภัยที่ชายแดนเขมรมันแหงนตาชายดูเกวียนเก่าเราก็รู้ ใช่ดุม ปลอดภัยทุกท่านทหารแนวหน้าแนวหลังจะชา อยู่ใหญ่ร่วมบรรจงส่งใจให้พ้นศัตรูแล้วอยู่เย็น จนพวกมันขอขมาให้ไทยชนะ ต่อเขมรคนของฮุนเซนถ้าเป็นมวย ก็แพ้คามุม